ประโยคที่ผู้ชายอยากได้ยินจากผู้หญิงที่รัก ข้อหนึ่ง ฉันจะทำยังไงถ้าไม่มีคุณ ประโยคนี้นะคะ ผู้ชายได้ยินแล้วหัวใจละลายมากๆเลย เพราะเปรียบเสมือนว่าคุณให้ความสำคัญกับเขามากๆ คุณขาดเขาไม่ได้นะคะ เมื่อคุณเนี่ยห่างเขาเนี่ยห่างเธอเนี่ย เธอจะรู้สึกว่าอุ๊ยเธอโหยหา แล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลย ดังนั้นประโยคนี้สาวๆอย่าอายที่จะพูดกับแฟนนะคะ คุณอาจจะคิดว่าอุ๊ยถ้าพูดกับแฟนแบบนี้แฟนก็จะหลงสิ ไม่นะคะ ยิ่งพูดแฟนยิ่งรัก ยิ่งพูดเนี่ยยิ่งจะทำให้คุณสองคนเนี่ยรักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อสอง คุณคือผู้ชายที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมานะคะ ผู้ชายได้ยินแบบนี้รับรองว่าเขาจะรู้สึกภูมิใจในตัวเขามากๆ เพราะว่าไม่ว่าคุณเนี่ยจะมีแฟนมาแล้วกี่คน แต่เขาคือคนที่แบบว่าพิเศษที่สุดแล้วก็ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ผู้ชายเขายิ่งจะอยากทำดีเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นให้สำหรับคุณแล้วก็ให้สังคมแล้วก็โลกใบนี้ด้วยนะคะ ข้อสามนะคะ ฉันรู้สึกปลอดภัยที่อยู่กับเธอ ข้อนี้เป็นเหมือนกับว่าคุณเนี่ยรู้สึกปลอดภัยทุกๆครั้งที่เขาอยู่ข้างกายคุณ เขาเปรียบเสมือนว่าเป็น อ่า อาจจะเป็นตำรวจหรือที่คอยรักษาการให้กับคุณ เป็นบอดี้การ์ดที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณนั่นเอง ผู้ชายเขาจะภูมิใจมากๆนะคะ เมื่อ อ่า คุณพูดคำนี้ เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณเนี่ยให้ความเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจได้นั่นเองนะคะ ข้อสี่นะคะ คุณคือลูกผู้ชายตัวจริง ข้อนี้ผู้ชายได้ยินเขาก็จะรู้สึกภูมิใจเหมือนกัน เพราะว่าลูกผู้ชายตัวจริงเนี่ยหมายความว่าเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจ เขาจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็เคารพผู้หญิงนะคะ ดังนั้นสาวๆพูดกับแฟนแบบนี้บ่อยๆนะคะ แฟนคุณยิ่งจะเป็นคนที่สุภาพแล้วก็ให้เกียรติคุณ เขาทำอะไรเนี่ยเขาจะคิดถึงเอ่อความรู้สึกของคุณก่อนเสมอ ดังนั้นนะคะ อย่าอายที่จะพูดคำพิเศษหวานๆนี้กับแฟนนะคะ ข้อห้านะคะ เธอต้องเป็นพ่อที่ดีของลูกแน่ๆเลย ข้อนี้ถึงแม้ว่าคุณสองคนอาจจะยังไม่แต่งงานกันนะคะ หรือว่าอาจจะกำลังมีแพลนที่จะแต่งงานกัน แต่การที่คุณพูดแบบนี้ ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดี และเมื่อแต่งงานมีลูกกันไปเนี่ย เขาต้องเป็นพ่อที่ดีของลูกแน่ๆเลย คำชมเชยแบบนี้นะคะ ผู้ชายเนี่ยยิ้มแก้มปรินะคะ และยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตงอกงามนะคะ แล้วก็รักกันหวานชื่น ไม่มีคำว่าเบื่อกันเลยนะคะ คำพูดหวานๆที่เราพูดกับแฟน ไม่ใช่ว่าเราเสแสร้งแกล้งทำนะคะ แต่การพูดชมเชยแฟนเนี่ยจะทำให้แฟนเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยรักเขามาก และเขาก็รักคุณมากเช่นกัน ดังนั้นสาวๆอย่าอายนะคะที่จะพูดคำชมเชยกับแฟนด้วยรักจากคุณนุชค่ะ